มาแล้วค่ะเลขเด็ดนะคะ เลขเจ้ามือให้มางวดประจำวันที่สอง เดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะคะ สองเก้าสี่หก สองเจ็ดเจ็ดเก้า สามเจ็ดสี่เก้า แปดเก้าห้าเก้า สองสี่ห้าหก หกสาม สี่ศูนย์สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ สถิติของเรานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เจ้ามือให้มาทั้งหมด สิบสี่ ตัว ซึ่งเข้าไป ห้าแปด ล่างนะคะ เรามาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งหวยวันนี้ออกวันจันทร์นะคะ เลขประจำวันก็จะมีเลขเก้า เลขสาม เลขเจ็ด ก็จะมี สองเก้า สองเจ็ด เจ็ดเก้า สามเจ็ด สี่เก้า แปดเก้า ห้าเก้า หกสาม สี่เจ็ด แล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของดิฉันด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ